ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่รับชมช่องสายการบินร้อยสิบนะครับผม วันนี้ผมก็มีอาร์มเวฟร้อยสิบเดิมนะครับผม อยู่หนึ่งชิ้นนะ ผมจะทำสีนะครับผมผมจะมา ทำสีบอลนะครับผมสีเดิมมันแหละ ก็ ตอนนี้นะครับสภาพก็ อย่าง เน่าๆเลยนะ ก็ถอดออกเมื่อ หกเจ็ดเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ใส่แล้ว ก็เลยว่าจะกลับมาใส่อาร์มเดิมนะครับผมก็อยาก ทำสีให้มันดูดีกว่าเดิมนิดนึง ก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องมีกระดาษทรายนะครับผม กระดาษทราย ผมใช้เป็นเบอร์ ไอเบอร์ สามร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ เบอร์แปดร้อย แปดร้อยนะ ผมใช้สองเบอร์นะครับผมก็ แล้วก็สีนะก็เพิ่งซื้อมา ก็เป็น BEE LOX กับ อ่า Red Fox นะครับผมก็ BEE LOX นี่ก็รหัส Silver สองสามสองนะ ก็ Red Fox นี่ น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เบอร์สามร้อยนะครับ Silver แล้วก็เรามาเริ่มขัดกันเลยนะครับผม ก็ มี น้ำน้ำผสมแฟบนะครับผม ก็ ขัดเลยนะครับผม ก็นะครับผมพอเราขัดเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเอามา แขวนไว้นะครับแขวนไว้รอแห้งนะครับผมก็ ยังขัดไม่เนียนเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มันอยู่ตรงนี้มันเป็น เป็นด้านหลังนะครับผมผมเน้นเฉพาะด้านด้านหน้ากับด้านบนนะครับผม ด้านข้างแบบนี้ก็ ก็มันก็ไม่เนียนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพราะว่า ผมขัดไม่ได้ขัดนานนะครับผมก็ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสนิมนะครับก็ขัด ไม่ได้นะ ต้องยิงทรายออกค่อยจะออกนะครับผมก็ ช่วงนี้นะ ตรงนี้ผมก็ขัด ขัดพอมันไม่เป็นอะไรล่ะมันไม่เป็นรอยขีดข่วนนะครับผม ก็มันก็ได้แค่นี้นะ ก็ ส่วนใครมีที่ยิงทรายก็ ยิงทรายเอาเลยครับง่ายดีแล้วก็ผมจะมาแขวนไว้นะครับผมก็ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ ก็รอแห้งนะครับผมแล้วก็ เราจะมาพ่นสีกันเลยนะครับผมถ้ามันแห้งนะ เดี๋ยวผมต้อง ตัดคลิปไปตอนมันแห้งก็แล้วกันนะครับผม ก็เราก็จะมาพ่นสีกันนะครับตอนแรกก็ใช้เป็นสี ตัวนี้นะครับผม Red Fox นะป๋องละสี่สิบกว่าบาทนี่แหละ ส่วนป๋องนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบนะครับผมก็เป็น Silver สองสามสอง สีบอลนะครับผม วันเกต ก็ตัวนี้ก็จะถูกกว่า ตัว BEE LOX นะครับผมก็ ผมก็จะใช้เป็นตัวเป็นรองพื้นก่อน ก็มาพ่นกันเลยนะครับผม ก็ พ่นเองถือกล้องเองนะครับผมก็ อาจจะ เห็นภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็เริ่มตอนแรกก็บางๆก่อนนะครับผม เอาแค่เป็นล่างก่อนนะครับผม รอบแรกนะครับผมก็รอสีแห้งค่อย ค่อยจะมาพ่นอีกนะครับผมก็ ไม่ต้อง ลงเข้มเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะมาย้ำสีอีกอยู่นะครับผมก็ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนพ่นรอบสองนะครับผม ก็ มาพ่นกันรอบสองนะครับผมก็สีแห้งแล้วนะครับผมก็ รอบนี้ก็ลง ตามใจเลยนะครับผมก็ ตรงไหนมันยังไม่โดนก็พ่นให้มันโดนนะครับผมก็ เราจะพ่นสีจริงแล้วรอบนี้ก็ลองพื้นรอบสุดท้ายก็พอนะครับผม นี่นะครับผมผมก็จะ พอก่อนแค่นี้นะครับผมสำหรับ รองพื้นนะครับผมก็ กล้องอาจไม่ค่อยชัดนะครับผมก็จะพยายามให้เห็นทุกจุดนะ ก็ มันก็แต่รองพื้นก็ยังสวยอยู่นะครับผม ก็ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แค่นี้ก็ ดีกว่าเดิมเยอะ แต่ก็ต้องรอให้ตัวรองพื้นนี่แห้งสนิทก่อนนะครับผม แห้งจนสนิทเลยนะครับผมค่อยมาพ่นสีตัว BEE LOX นะครับผม ก็ต้องขอตัดคลิปไปตอนมันแห้งก็แล้วกันนะ ก็ สีก็แห้งแล้วนะครับผมก็ ผมก็จะมาพ่นตัว BEE LOX นะครับผม ทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ ก็ รองพื้นก็เราก็พ่นเสร็จแล้วนะใช่ไหมก็ มาพ่นสี BEE LOX ตัวนี้เป็นสีเกล็ดนะครับผม ก็เอาบางๆก่อนก็ได้ครับผม ตัวนี้มันมีเคลือบเงาในตัวนะครับผมก็ ไม่ต้อง ไปพ่นเคลือบเงาทับอีกรอบก็ได้เพราะว่า สีพวกนี้มันมีเคลือบเงาอยู่แล้ว ก็เราพ่นสีจริงไปรอบแรกแล้วนะครับผมก็ จะ ยังไงก็ต้องรอแห้งนะครับผมก็ รอแห้งก่อนแล้วก็ค่อยพ่นตัว สี BEE LOX ตัวนี้อีกทีนะครับผมก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะถ้าพ่นอีกรอบหนึ่งนะก็ มันก็สวยนะครับก็ มันเหมือนใกล้เคียงกับสีเดิมที่โรงงานออกมาเลยนะ ก็สวยดีนะครับผมก็ เท่านี้ก็ สวยแล้วนะ ไม่ต้องไป ใช้สีกาอะไร ก็ได้นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับผม แบบนี้นะครับผม เป็นเกล็ดเกล็ดเงาเงาแบบนี้เลย ก็ใช้ มันก็ไม่ลอกง่ายเท่าไหร่หรอกนะ ก็ มันเป็นสีเกรดพอใช้นะครับผมก็ ต้องรอมันแห้งนิดนึงนะครับผม อ่าก็รอบนี้เป็นการ พ่น BEE LOX รอบสุดท้ายนะครับผม BEE LOX Silver สองสามสองนี่นะครับผม ก็รอบสุดท้ายนะครับผมก็ เอาให้ทุกจุดเลยนะครับผมที่ เราคิดว่ามัน ยังไม่โดนนะ เดี๋ยวพ่นเสร็จแล้วจะถ่าย ให้ดูนะครับผมไปถ่ายที่มันไม่ย้อนแสงนะครับ ตรงนี้มันย้อนแสงนะครับผมก็ ไม่ไม่ไม่เห็นเท่าไหร่เป็นเงาเงาอะไรดำๆเทาๆ ก็มันย้อนแสงนะครับผมก็เดี๋ยว มันแห้งผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมต้อง พอแค่นี้แหละพ่นสีนะครับผมเพราะว่ามันโอเคแล้วนะ ก็ มันก็ ยังไง เดี๋ยวต้องรอมันแห้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม